เรามาดูดวงความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างนะครับ ทั้งคนที่โสดและไม่โสดนะครับ เริ่มต้นที่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณยังคงดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจุกจิกจู้จี้เกินไปนะครับ เลยทำให้เกิดความเบื่อหน่ายและมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับ ทางที่ดีก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะครับ มาดูคนที่โสดบ้าง โสดเป็นยังไงนะครับ คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจครับ แต่ถูกใจแต่ไปไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆคบหากันต่อไปนะครับ มาดูดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์สำหรับเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างนะครับ ภาพรวมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่อนข้างเปราะบางนะครับ ช่วงนี้คุณทั้งคู่พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันนะครับ ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ จะมีปัญหาต่อไปในอนาคต และระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งโดยที่ คุณเองก็ไม่ได้คาดคิดนะครับ มาดูสำหรับคนที่โสดดูบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไร คนที่โสดนะครับ คุณยังคงโสดต่อไปนะครับ มีคนเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ใช่สักทีเดียวนะครับ ค่อยๆ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนกุมภาพันธ์ ภาพรวมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทั้งคนที่โสดและไม่โสดนะครับ เริ่มต้นด้วยคนที่ไม่โสดนะครับ มีแฟนอยู่แล้ว ภาพรวมของคุณนั้นค่อนข้างดีครับ คุณทั้งสองคนยังคงรักใคร่เอ็นดูอยู่กันดีอยู่นะครับ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ครับ แต่ช่วงนี้คุณทั้งสองคนจะชวนกันกินกันเที่ยวกันค่อนข้างมากนะครับ น้ำหนักอาจจะขึ้นนิดหนึ่งครับ สำหรับคนที่โสดเป็นอย่างไร คนที่โสดคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ มีคนเข้าหาคุณค่อนข้างมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเลือกคนที่ใช่ใจที่ชอบนะครับ ยังคงมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่นะครับ มาดูภาพรวมความรักของคนที่เกิดวันพุธกันบ้างนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ภาพรวมความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้คุณทั้งสองคนค่อนข้างยุ่งงานนะครับ เมื่อเหนื่อยจากงานแล้วก็มักจะ มีปัญหากันนะครับ ระหองระแหงกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ สำหรับคนที่โสดนะครับ คนที่โสดคุณเพิ่งเลิกลากับความสัมพันธ์กับคนเก่าๆมานะครับ ตอนนี้คุณพร้อมเปิดรับ เปิดใจรับกับคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่ ถามใจตัวเองกันดูนะครับว่าพร้อมแล้วจริงๆหรือยัง มาดูภาพรวมความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ทั้งคนที่โสดและไม่โสดนะครับ เริ่มต้นที่คนที่มีคู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ภาพรวมความรักของคุณค่อนข้างดีนะครับ คุณกับคนรักเนี่ยคุยกันรู้เรื่องนะครับ รักใคร่เอ็นดูกันจูจีกันพอสมควรนะครับ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่โสดล่ะครับเป็นอย่างไรนะครับ คนที่โสดช่วงนี้คุณค่อนข้างขี้เหงาพอสมควรนะครับ คุณเฝ้ารอคนที่ใช่นะครับ มาหาคุณ และตอนนี้ตัวคุณก็มีคนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้คุณขี้เหงาครับ อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ อยากจะไปปาร์ตี้ อยากจะไปเจอเพื่อนๆ อยากจะออกไปข้างนอกตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ที่คุณจะเลือกคนที่ถูกใจครับ เรามาดูดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์แบบภาพรวมกันบ้างนะครับ ทั้งคนที่โสดและมีแฟนอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นที่คนที่มีคู่และแฟนอยู่แล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนระมัดระวังให้ดีนะครับ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันค่อนข้างสูงนะครับ มีอะไรสงบปากสงบคำเอาไว้นะครับ มีอะไรไม่ต้องพูดนะครับ ไม่งั้น ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับ ทะเลาะกันค่อนข้างสูงนะครับ เรามาดูความรักของคนที่โสดกันบ้างนะครับ คนโสดค่อนข้างเนื้อหอมครับ ช่วงนี้คุณค่อนข้างโดดเด่น ไปไหนก็เป็นที่จับจ้องจับตานะครับ สวยเลือกได้นะครับ เรามาดูภาพรวมดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งคนที่โสดและคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่เป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ คุณทั้งคู่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบางอย่าง มีสิ่งต่างๆที่คิดจะทำร่วมกันอยู่นะครับ และค่อนข้างยุ่งๆกับสิ่งแวดล้อม สิ่งรอบข้าง กับคนที่บ้านนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเกี่ยวพันกับคนที่บ้านนะครับ สำหรับคนที่โสดนะครับ คุณเป็นคนที่ช่างเลือกครับ คุณยังไม่พร้อมที่จะคบใครจริงๆจังๆนะครับ ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่า ความโสดของคุณนั้น คุณยังโอเคอยู่ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์ให้กับคลิปของพี่หมอบอลนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้นะครับครั้งหน้าพี่หมอจะมาดูให้นะครับว่า ดวงของคุณ ในเรื่องต่างๆจะเป็นอย่างไรสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ สามารถดูที่ info นะครับติดต่อได้ที่ Line ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์นะครับและที่เพจครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ